สวัสดีคุณผู้ชมชาวเที่ยวเล่าครับ สัปดาห์นี้ก็ยังคงอยู่กันที่ภูเก็ตนะครับ เพราะว่าที่นี่เนี่ยเขามีเรื่องราวหลายเรื่องราวที่น่าสนใจ เวลาเราไปเที่ยวภูเก็ตเนี่ยจะเห็นบ้านเรือนนะฮะที่เป็นสไตล์ที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองนี่ก็คือสไตล์ชิโนโปรตุกีสใช่ไหมครับ ตอนนี้จะพาคุณไปชมบ้านชินประชาครับที่เที่ยวของภูเก็ตที่เป็นบ้านสไตล์ชิโนโปรตุกีสแห่งแรกหลังแรกในอดีตนะครับ ซึ่งที่นี่เนี่ยมีอายุมากกว่า หนึ่งร้อยสิบเก้า ปีแล้วเลยทีเดียวละครับ
ครับผมชื่อชนะชนตันทวานิชนะครับ เป็นรุ่นที่ห้าของบ้านชินประชานะครับ
ที่เราเข้ากันอยู่เนี้ยนะครับนี่คือข้างบ้านหน้าบ้านเนี่ยอยู่ฝั่งนู้นหลังบ้านเนี่ยอยู่ฝั่งนี้นะครับหน้าบ้านเนี่ยหันหน้าไปทางใต้นะครับเท่ากับห้องนี้เนี่ยคือห้องกลาง นะครับนี่คือห้องกลางไม่ใช่ห้องหน้านะครับบ้านหลังนี้นะครับอายุหนึ่งร้อยสิบเก้าปีนะครับสร้างโดยพระพิทักษ์ชินประชา อันนี้ท่านท่านเป็น ทวดผม เป็นรุ่นที่สองนะครับผมรุ่นที่ห้าแล้วนะครับบ้านหลังนี้พอสร้างไปได้สักพักหนึ่งสิบกว่าปีคุณปู่แต่งงานนะครับนี่คือรุ่นที่สามนะครับพอรุ่นที่สามแต่งงาน พระพิทักษ์ก็เลยยกบ้านหลังนี้ให้กับคุณปู่ผมซึ่งเป็นลูกชายคนโต บ้านหลังนี้ในคนภูเก็ตจะเรียกว่าอั้งหม้อเหลาก็คือบ้านแบบสไตล์ฝรั่งเนาะแล้วก็หลังนี้คือหลังแรกของภูเก็ตด้วยนะครับโดยที่เอาคนจากทางปีนังนั่นแหละมาสร้างที่นี่อย่างตรงนี้ที่คุณเห็นทั้งหมดเนี่ยเป็นโครงการของคุณพ่อนะ ในการอนุรักษ์พื้นนี่ก็ร้อยสิบเก้าปี
คือดั้งเดิมเลย
ครับปูนนี่ก็ปูนโบราณร้อยสิบเก้าปีทั้งหมดนะครับ แล้วก็ตู้สามตู้นู้นของฝรั่งนี่ก็ร้อยสิบเก้าปีมาพร้อมกับบ้านแต่ถ้าเป็นโต๊ะมุกต่างๆที่เป็นแบบสไตล์จีน ส่วนใหญ่แล้วนี่คือมาจากรุ่นที่หนึ่งนะครับเอามาจากเมืองจีนเองเลย ส่วนบ้านร้อยสิบเก้าปีที่แล้วไม่มีไฟฟ้าใช้เขาก็ต้องออกแบบเอาแสงสว่างเข้ามาในบ้านก็คือเปิดหลังคาขึ้นมาเลยดินะครับก็คือตรงนี้คนภูเก็ตจะเรียกว่าฉิมแจ้นะนะครับจะมีตรงกลางบ้านแล้วก็หลังบ้านด้วยนะครับฉิมแจ้นี่ ก็จะมีแสงเข้ามาตลอดแล้วก็จะกระทบกับกำแพงเรื่อยๆ ด้านนี้ของบ้านนะ นี่คือด้านหน้านี่คือห้องหน้าของบ้านเลยประตูหน้าบ้านอยู่ตรงนู้นนะครับ
อืม อืม
ห้องนี้ด้านหน้านี่ยังแยกไปอีกสองสองห้องนะครับเขากั้นเอาไว้ด้านนี้เป็นห้องไหว้บรรพบุรุษนะครับห้องนู้นเนี่ยจำลองเป็นห้องนอน
อืม
ครับด้านนู้นนะครับ
ถ้าพูดถึงภูเก็ตนะครับต้องนึกถึงสถาปัตยกรรมชิโนโปรตุกีสครับสถาปัตยกรรมแบบชิโนโปรตุกีสเนี่ยเป็นการผสมผสานสถาปัตยกรรมแบบจีนแล้วก็แบบโปรตุกีสเข้าด้วยกันนะครับโปรตุเกสเนี่ยนะฮะเขาเป็นชนชาติยุโรปชาติแรกที่เดินทางมาภูเก็ตแล้วก็นำเอารูปแบบของสถาปัตยกรรมมาเผยแพร่ที่เมืองต่างๆทั้งที่ปีนังสิงคโปร์มาเลเซียอินโดนีเซียก่อนที่ชาวยุโรปชาติอื่นจะเข้ามามีบทบาทในการก่อสร้างตามแบบสถาปัตยกรรมชิโนโปรตุกีสนะครับซึ่งก็มีมากที่สุดในระหว่างสมัยรัชกาลที่ห้าจนถึงปลายรัชกาลที่หกก็อยู่ที่ราวๆปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด จนถึงพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด ครับเนื่องจากว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่กิจการเหมืองแร่ดีบุกในภูเก็ตได้รับการพัฒนามากที่สุดและก็ขยายตัวทางเศรษฐกิจสูงมากครับชาวจีนที่อพยพเข้ามาเนี่ยประสบความสำเร็จเป็นเจ้าของเหมืองแร่มากที่สุดในยุคนี้นะฮะปัจจุบันตึกเหล่านี้สามารถพบเห็นได้บริเวณถนนพังงาถนนถลางถนนเยาวราชแล้วก็ถนนดีบุกรวมไปถึงถนนกระบี่อีกด้วยครับ
ตรงอื่นเป็นฝรั่งหมดนะในครัวก็ยังจีนอยู่ดี
อืม
นะถ้าสังเกตดูดีๆจะรู้จะรู้สึกตรงตรงนี้เลยนะครับ บ้านนี้ออกแบบให้มี โล่งสองจุดข้างหลังบ้านตรงนี้นี่คือที่เราเรียกว่า ฉิมแจ้ใช่ไหมเหมือนกับหลังตรงกลางบ้านนะครับบ้านหลังนี้มีฉิมแจ้ด้านหลังสองข้างนะครับช่วยให้ห้องครัวเนี่ยซึ่งใหญ่มากเนี่ยมีแสงใช้ตลอดทั้งวันนะครับแล้วยังช่วย ให้แสงเข้าจากข้างเข้าไปในห้องทานข้าวอีกด้วย ส่วนตรงนี้เตานี้ เราเรียกว่าหัวโพนะนะครับคนภูเก็ตเรียกตรงนี้ว่าหัวโพ
เป็นเวลากว่าร่วมร่วมชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับที่ผมใช้เวลาชมความสวยงามของบ้านหลังนี้แล้วก็ได้รับความเมตตานะครับจากทางเจ้าของบ้านท่านนี้เป็นอย่างดีในการแนะนำและก็ให้ข้อมูลต่างๆในบ้านอย่างละเอียดเลยทีเดียวครับแล้วก็แต่ละเรื่องราวที่ท่านได้เล่ามาเนี่ยมันเป็นอะไรที่ Amazing มากเลยครับทุกคนแล้วก็เป็นเรื่องราวที่สมัยนี้เนี่ยผมเรียกได้ว่าอาจจะหาฟังหรือว่าหาชมแล้วก็สัมผัสของจริงแบบนี้ไม่ได้อีกแล้วนะครับดังนั้นแล้วที่นี่เนี่ยจึงควรค่ามากๆที่คุณเนี่ยสมควรที่จะเข้ามาเรียนรู้ศึกษาแล้วก็ชื่นชมความงามด้วยตัวของคุณเองครับ
ชินประชาเป็นบ้าน cultural heritage นะครับ ซึ่ง ผมแนะนำคนที่มาเที่ยวภูเก็ตนะครับ อยากเห็นภูเก็ตย้อนไป หนึ่งร้อยสิบเก้า ปีที่แล้ว เชิญได้ที่นี่เลยครับ ขอบคุณครับ
และนี่ก็คือเที่ยวเล่าประจำสัปดาห์นี้นะครับที่เราพาคุณไปชมความสวยงามของบ้านหลังนี้นะฮะที่อยากจะบอกย้ำอีกครั้งว่าให้คุณเนี่ยไปชมด้วยตาของคุณเองเพราะว่า footage ทั้งหมดเนี่ยยาวเป็นชั่วโมงเลยครับไม่สามารถตัดมาให้ครบได้นะอยากให้คุณเนี่ยไปชมด้วยตัวของคุณเองสัปดาห์หน้าเทปหน้าจะไปเที่ยวที่ไหนกดติดตามไว้นะครับและพบกันใหม่สำหรับวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ